ผมจะคุยกับผู้หญิงอย่างไร ให้เขาเนี่ยอยากเป็นแฟนกับเรา เวลาที่คุณอยากให้ผู้หญิงประทับใจคุณหนึ่งครับ อย่ามองผู้หญิงเป็นเวลครับ คือผู้ชายบางทีเนี่ยเวลามองผู้หญิงก็จะมองเป็นเวลนะครับ คือพอคุณไปแยกเขาเป็นเวลแบบนี้ ใจของคุณจะเริ่มดูถูกเขาครับพอคุณเริ่มดูถูกเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับ ปฏิกิริยาที่คุณแสดงออกอีกฝ่ายมันเซนได้ หรือบางคนเนี่ยพอไปแยกเขาเป็นเวลนะอันนี้เวลล่างอันนี้เวลบนพอคุณรู้สึกว่าอันนี้เวลบนคุณน่ะจะทำตัวประคบประหงมเขาจนเกินไป จนอีกฝ่ายมันรู้สึกว่าโอ้โหเหมือนกับจะคุกเข่าเทิดทูนเขาเอาไว้บนหิ้งคนมันก็จะดูถูกคุณ วิธีการนะครับ เวลาที่คุณอยากให้ใครประทับใจคุณเนี่ยคุณต้องมองว่าเราเนี่ยระดับเดียวกันไม่ต้องไปแยกชั้นแยกเวลนะครับอันนี้เลิศกว่าเราอันนี้ต่ำกว่าเราอันนี้สูงกว่าเราคุณต้องมองทุกคนเนี่ยเป็นเวลเดียวกันเวลาคุณมองเป็นเวลเดียวกันมันมีตาเรามีตามันมีหูเรามีหูมันมีปากเรามีปากมันมีหัวใจเรามีหัวใจคุณจะไม่รู้สึกว่าใครเหนือกว่าใครนะครับวิธีการสื่อสารเนี่ยของคุณมันจะปรับได้ทันทีว่าอ๋อเขากับเราก็ระดับเดียวกันเพราะงั้นเนี่ยวิธีการคุยต่างๆคุณจะไม่เกรงไม่ประมาทบางคนพอไปคิดว่าเขาเหนือกว่าเวลาส่งข้อความไปหาเขาเห็นเขาไม่อ่านง่ายนี่นะครับทำอะไรครับยกเลิกข้อความกลัวว่าจะดูไม่ดีพอสักพักหนึ่งเอ๊ะคิดได้ส่งกลับไปใหม่ครับเอ๊ะเขายังไม่อ่านนี่ยกเลิกข้อความยกเลิกบ้างส่งบ้างยกเลิกบ้างส่งบ้างคือจะส่งอะไรก็ส่งออกไปนะครับถ้าคุณไม่อยากให้ข้อความเหล่านั้นต้องผิดพลาดหรือรู้สึกไม่มั่นใจต้องกลับมาปรับ mindset ว่ามันระดับเดียวกันนะครับไม่มีใครสูงกว่าใครต่ำกว่าใครครับปรับ mindset ของตัวเองก่อน3ครับถ้าคุณยิ่งอยากให้ผู้หญิงประทับใจจงทำให้ผู้หญิงเห็นอนาคตครับว่าการคบหากับคุณเนี่ยชีวิตของเขาเนี่ยจะมีความสุขอย่างไรครับคุณต้องทำให้เขาเห็นอนาคตด้วยครับบางคนเนี่ยดูถูกผู้หญิง <laughs> เฮ้ยเนี่ยคบกับผมเพื่อเงินคบกับผมเนี่ยนะหวังว่าชีวิตจะสบายทุกคนมันหวังความสบายกันทั้งนั้นนะครับไม่มีใครอยากไปกัดก้อนเกลือกินนะครับไม่มีใครอยากจะไปลำบากอีกแล้วครับที่ทำงานทุกวันนี้เพื่ออะไรครับเพื่อความสบายที่อยากเลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเพราะอะไรครับเพราะอยากสบายนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าวันนี้คนคนหนึ่งไม่เลือกคุณเพราะเขารู้สึกว่าคบกับคุณแล้วไม่มีอนาคตจงอย่าโทษผู้หญิงครับแต่ขอให้โทษตัวเองที่ไม่เอาไหนนะครับ4นะครับอยากให้ผู้หญิงประทับใจ ความอ่อนหวานและความทนุถนอมเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับหลายคนเนี่ยเวลาอยากให้ผู้หญิงประทับใจนะครับคือบางครั้งเนี่ยคุณไปใช้ถ้อยคำบางอย่างที่มันทำให้ผู้หญิงรู้สึกแย่บอกแล้วเตือนแล้วว่าแล้วทำไมไม่ฟังทำไมหัวสมองถึงไม่จดไม่จำไม่ได้ครับผู้หญิงต้องการการทนุถนอมนะครับต้องการความอบอุ่นและต้องการพื้นที่ปลอดภัยเป็นหลักคือมีหนังสือเล่มหนึ่งอธิบายว่าจริงๆแล้วผู้หญิงรู้เท่าทันผู้ชายทุกอย่างแต่พวกเธอแซงทำเป็น innocent ทุกเรื่องผู้หญิงรู้ทันคุณหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามแต่ถ้าคุณอยากได้ใจผู้หญิงจงทำตัวเองเป็น safe zone ทำตัวเองเป็นพื้นที่ปลอดภัยและ สร้างความทนุถนอมให้เขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมันปลอดภัยก่อน แล้วหลังจากนั้นเขาจะให้หัวใจคุณเองครับนะครับจริงๆเรื่องนี้ไปทบทวนในคอร์สสั่งรัก